สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับผมแล้วก็เกม Summoner War กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าเคียวแสงหรือว่าฮาชิมะนะครับ monster ตัวนี้เป็น monster 5 ดาวแสงมืดที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์ครอบคลุมเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กับบ้านเด็กหรือว่าบ้านที่โตแล้ว เพราะมันสามารถใช้ฟาร์มเวลลง dungeon ไคลอสไต่หอ เล่นคอนเทนต์ guild arena พวกเนี้ย RTA ได้หมดเลยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ประโยชน์มันใช้งานได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่เบื้องต้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู skill มันก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ skill 3 ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ skill 3 เป็นการโจมตีหมู่ใส่ศัตรูทุกตัวตัวละ 3 ครั้ง และหลังจากนั้นมีโอกาสที่จะเกราะแตก 2 turn แล้วก็ติดพิษ 2 turn ในทุกๆ ครั้งที่มันโจมตี นั่นก็หมายความว่าตัวหนึ่งในการโจมตีของเคียวแสงเนี่ยจะสามารถติดพิษได้สูงสุด 3 อัน และพิษแต่ละอันที่มันทำได้มันจะฟื้นฟูเกจให้มัน 10%ก็คือถ้าเกิดมันสาด skill หมู่ไปแล้วติดพิษเยอะๆเนี่ยอย่างสมมุติ 3 ตัวแล้วติดตัวละ 3 อัน มันก็จะเร่งเกจให้ตัวเอง 90%ประมาณนั้นนะครับ เท่าที่ผมใช้มามันติดค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกราะแตกหรือว่าพิษเอง เพราะว่ามันเป็นด้วยตัวของมันที่มันเป็นธาตุแสงอยู่แล้ว มันไม่แพ้ธาตุมันก็เลยทำให้ติดค่อนข้างง่าย skill ต่อมา skill 2 skill นี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่เป็นการโจมตีหมู่ ก็คือเคียวแสงจะโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวตัวละ 3 ครั้ง และมีโอกาส 35%ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่อง 1 turn ก็คือมีโอกาส 35%ในการแปะพิษ 1 turn สูงสุด 3 อัน แล้วถ้าก่อนหน้านี้ศัตรูมีพิษติดอยู่บนหัวอยู่แล้ว มันจะทำ damage แรงขึ้นอีก 50%นั่นจึงทำให้เหมาะกับการที่จะ combo กับ skill 3 ก็คือใช้ skill 3 สาดเปิดเกราะติดพิษ แล้วก็เร่งเกจตัวเองขึ้นมา และหลังจากนั้นเราก็ใช้ skill 2 ต่อในการทำ damage มันจะแรงขึ้นอีก 50% skill 2 ถ้าเกิดอัพเต็มแล้วจะ cooldown จะอยู่แค่ 2 turn ก็คือใช้ได้ turn เว้น turn เลยนะครับ ต่อมา skill สุดท้าย skill 1 skill 1 เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว โดยการโจมตีไปมีโอกาส 50%ในการที่จะแปะพิษ 2 turn นั่นก็แสดงว่าตัวเคียวแสงเนี่ยสามารถแปะพิษได้ในทุก skill เลยนะครับ stat ที่ผมทำได้จะประมาณนี้เลยนะครับ เน้น Attack crit rate crit dam มีแม่นยำติดมาด้วยนะ ส่วน rune ที่ผมใส่ก็จะเป็น rune stun แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับ ให้ stat มันสวยๆ เอาละครับ เกริ่นกันมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่าเจ้าเคียวแสงเนี่ยมันจะโหดแล้วก็ครบเครื่องแค่ไหนไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการพาเก็บเวลก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เพื่อนๆสามารถใช้เจ้าตัวเคียวแสงเนี่ยตั้งเป็นตัว lead ได้นะครับ ให้เพื่อนคนอื่นเขายืมไปใช้ได้ เพราะว่ามันมี skill หมู่ถึง 2 skill ทำให้มันเคลียร์ค่อนข้างจะไวครับ แล้วก็ skill มันเนี่ยวนกลับมาใช้ได้ไวมากเนี่ยครับแป๊บเดียวมันก็จะสามารถเคลียร์ได้ เวลาก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ นอกจากบางตาที่ AI มันจะออก skill มั่วนะครับ มันก็จะอาจจะช้านิดนึง แต่รอบนี้มันออก skill ได้ฉลาดนะครับ มันก็เลยจบไว เดี๋ยวเรามาดูการฟาร์มรอยแยกมิติกับเจ้าเคียวแสงดูนะครับ ว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหน เจ้าเคียวแสงเนี่ยมันเป็น monster ที่โจมตีได้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ เนื่องจาก skill ของมันเนี่ยสามารถเปิดเกราะเองได้ในตัวของมันเองอยู่แล้ว แล้วก็มันตีหลายฮิตด้วยนะครับ อีกอย่างมันเป็นธาตุแสงมันจึงสามารถทำให้มันเปิดเกราะเนี่ย ค่อนข้างจะง่าย เพราะว่ามันไม่แพ้ธาตุอยู่แล้ว เนี่ยครับก็ ฟาร์มแบบสบายๆนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้สำหรับเจ้าเคียวแสง เดี๋ยวเราไปดูการฟาร์ม dungeon ไคลอสในส่วนของโกเลมก่อนนะครับ ทีมที่ใช้ก็จะเป็นทีมพิษทั่วไปเลยนะครับ เปลี่ยนแค่โจ๊กลมเอาเจ้าเคียวแสงเข้ามาแทน ก็คือเราจะใช้เคียวแสงในการแปะพิษแล้วก็เปิดเกราะแตกนะครับ ในการเคลียร์ wave เราจะเรียง speed ให้เคียวแสงออกเป็นตัวแรกนะครับ ให้เคียวแสงเนี่ยเปิดเกราะแล้วก็แปะพิษก่อนเลยนะครับ มอนที่เหลือก็จะช่วยแปะพิษนะครับ แล้วก็เจ้าทาทูก็ คอยจุดระเบิดให้กับทีมเรานะครับ ดันโกเลมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหน ไม่มีโจ๊กลมที่ปาแรงๆที่มันตายในเว็บเดียวหรือว่า ปาแล้วยังไม่ชัวร์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำตัวโฮมุนคุดธาตุน้ำมาใช้ฟาร์มในดันนี้ได้นะครับ ก็คือใช้แทนเจ้าโจ๊กลมได้เลย เนี่ยครับเคียวแสงก็จะคอยแปะพิษแล้วก็ทำเกราะแตกเนี้ยไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าเกิดมันตายแล้วมันจะไม่ผ่านก็คือเท่าที่ผมฟาร์มมาเนี่ย ถึงมันจะมีตายบ้างครับมันก็ผ่าน 100% นะครับ เวลาที่ทำได้ก็ ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ก็คือเฉลี่ยที่ผมฟาร์มมาก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีก dungeon หนึ่งนะครับ ก็คือป้อมปราการเหล็ก ในการฟาร์มหา artifact นะครับ เราใช้ทีมชุดเดิมเลยนะครับ ในการฟาร์มก็คือชุดนี้เลยครับ การฟาร์ม artifact ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยอัพ status ของ monster เราเนี่ยให้แบบแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วยิ่ง ช่วงหลังๆในการลง RTA อะไรอย่างเงี้ยครับ เรายิ่งจะต้องมาคัดในส่วนของ Artifact ที่เป็นออฟลองนะครับ ให้เหมาะกับ monster ตัวนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์แล้วก็ดึงศักยภาพสูงสุดของ monster ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำทีมพิษนะครับ ก็อยากจะเชียร์ให้มาทำทีมพิษกันนะครับ เพราะว่ามันฟาร์มค่อนข้างจะชัวร์แล้วก็ใช้เวลาทำเวลาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เราทำทีเดียวเราสามารถฟาร์มได้ทั้งสองดันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกเลมหรือว่าตัวป้อมปราการเหล็ก ส่วนเรื่อง monster เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีโจ๊กลมเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวโฮมุนคุดธาตุน้ำได้นะครับ ก็คือสามารถหามอนที่แบบมาทดแทนกันได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีเคียวแสงอย่างผมเนี่ยก็สามารถจะ นำมาใช้ได้นะครับ ก็คือสามารถผ่านได้เหมือนกัน บอสก็จะโดนแปะพิษเรื่อยๆจนเข้า turn แล้วตายเองนะครับถ้าเกิดมันยังไม่ได้เข้า turn เนี่ยเดี๋ยวทาทูมันก็จุดแล้วก็จะทำให้มันตายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อีกดันหนึ่งนะครับก็คือหนอนสีนะครับในการฟาร์ม หนอนสีที่ผมใช้ลงก็คือจะเป็น หนอนไฟนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวของลูกสมุนมันที่จะคอยออกมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะใช้เจ้าเคียวแสงเนี่ย สาดเข้าไปให้ลูกสมุนมันตายนะครับ เดี๋ยวบอสจะเป่าเราอีกรอบนะครับพร้อมกับเรียกลูกสมุนออกมา เคียวแสงเราก็จะสาดพร้อมกับฆ่าลูกสมุนไปนะครับ ในการลงหนอนสีเนี่ยผมก็ยังใช้จักรบูมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีจักรบูมแล้วยังแบบชั่งใจอยู่ว่าจะปั้นดีไหมปั้นแล้วจะไปใช้ตรงไหนบ้างก็คือมันยังใช้ได้ดีนะครับสำหรับหนอนสีถ้าเกิดเพื่อนๆมีทรัพยากรเหลือแล้วไม่รู้ว่าจะปั้นตัวไหนก็คือสามารถปั้นมา ลงตรงหนอนสีนี้ได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมี จักรบูมเนี่ยยกเว้นแสงมืดนะครับผมมีครบทุกสีนะครับน้ำลมไฟเนี่ยผมก็ ปั้นลงมาใช้ในส่วนของหนอนสีก็ สามารถทำ 3S ได้นะครับ ในส่วนของหนอนสีเนี่ยผมก็อยากจะให้เพื่อนๆแบ่งเวลามาลงกันบ้างนะครับเพราะว่าเราต้องใช้พวกหินต่างๆเนี่ยในการไปคราฟหินหลอมซึ่งทางเกมเนี่ย ให้เราคราฟได้อาทิตย์ละ3เม็ดนะครับก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆพลาดในจุดนี้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะสร้างกล่องเวทมนต์ในตำนานได้นะครับ ในนั้นก็จะมีพวกเศษสกอร์แสงมืดสกอร์ส้มสกอร์ธาตุรวมไปถึงรุนแล้วก็พวกหินลีพวกนี้ครับ บอสก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเป่าแล้วก็มันจะเสกลูกน้องออกมาอีกรอบนึง รอบนี้จะเป็นจักรบูมนะครับที่เก็บไป ถ้าเกิด ตัวเคียวแสงหรือว่าโพลานามของผมเนี่ยเข้า turn ไม่ทันก็ยังจะมีจักรบูมคอยเก็บลูกน้องอยู่นะครับ บอสก็ตายแล้วนะครับก็ไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับการลงหนอนสีสำหรับเคียวแสง เดี๋ยวเราไปดูในคอนเทนต์ Guild War ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ทีมที่ใช้เพิ่มเติมมาก็จะมีตัวโพลาลมแล้วก็พาราดินแสงนะครับผมจะใช้โพลาลมในการลบ buff แล้วก็เร่งเกจเพื่อนในทีมนะครับเนี่ยครับก็ลบ buff เร่งเกจ พาราดินก็จะคอย provoke ไว้แล้วก็ เคียวแสงก็ทำ damage เป็นตัวสุดท้ายในทีมนะครับ เนี่ยครับผ่านแล้วฮะ ส่วนอีกทีมหนึ่งจะเป็นฟานแล้วก็จักบูมนะครับก็ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ากิลที่ผมอยู่ตอนนี้ยังเป็นกิลเก็บแต้มอยู่นะครับก็เลยจะเจอ กิลที่ ค่อนข้างที่จะไม่แข็งนะครับในการเล่น Guild War ส่วน Siege War เนี่ยผมจะใช้เคียวแสงเป็นทีมบุกนะครับไปกับโพลาลมแล้วก็พาราดินแสงเหมือนทีมแรกที่ผมใช้บุกใน Guild War เลยครับก็คือใช้ทีมเดียวกันเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับในคอนเทนต์กิลก็คือการลงทาทารัส เคียวแสงเนี่ยสามารถไปกับทีมได้หลายรูปแบบนะครับในการลงทาทารัสทั้ง ทีมที่ไปกับเจอทีมระเบิดหรือว่าทีมที่ไปเจอทีมจับเวลาพวกนี้นะครับเคียวแสงสามารถไปกับทุกทีมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ speed ภาพเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นทาทารัสเนี่ยเคียวแสงก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับแล้วก็สามารถปรับกับทีมได้หลายรูปแบบนะครับ ต่อไปเราไปลง arena กันนะครับ ทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเหมือนทีม guild war ที่ผมใช้เลยนะครับเพิ่มตัวมังกรลมมาเพื่อที่จะใช้เป็น lead แล้วก็รี cooldown ให้กับตัวเคียวแสงได้ใช้ skill อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ตัวโพล่าลมก็จะลบ buff เร่งเกจเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้พาราดินแสง provoke ไว้ไม่ให้ฝั่งนู้นได้ใช้ skill นะครับ มังกรก็จะ ทำ damage ไปมังกรผมใส่ rune stun นะครับเพราะว่าเผื่อ ตัวพาราดินแสงเนี่ยมัน provoke ไม่ติดผมก็ยังจะมีตัว มังกรลมคอยซ้อนอีกทีหนึ่งในการทำ stun นะครับ ถ้าเกิดฝั่งนู้นยังไม่ตายเนี่ยผมก็จะใช้มังกรลมในการรี cooldown skill ให้กับทีมอีกนะครับเคียวแสงก็จะได้ ออก skill อีกรอบหนึ่งรอบนี้ก็น่าจะตายกันทั้งทีมแล้วนะครับ คอนเทนต์ต่อไปคือการลง RTA นะครับ ผมจะใช้เจ้าเคียวแสงเนี่ยไปกับทีมรับนะครับแล้วก็ rune ที่ใส่จะเป็น rune stun เคียวแสงผมเนี่ยทำ res 100นะครับทำเหมือนล่มไฟเลย ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะใส่ rune EX หรือว่าไปกับทีมอื่นแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่า ความหลากหลายของเคียวแสงเนี่ยมันใส่ rune ได้ค่อนข้างจะหลายแบบนะครับแล้วก็ไปได้กับหลายทีมอย่างเช่นไปกับทีมไวๆแบบ เปิดแล้วก็สาดตุมๆๆแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยก็ทำได้หรือว่าเป็น slow creep อย่างเงี้ยก็ทำได้ดีนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะทำเหมือนผมคือเล่นกับทีมตั้งรับแบบเนี้ยก็สามารถทำได้นะครับมันอยู่ที่ เพื่อนๆเลยว่าจะใส่ rune อะไรแล้วก็ไปกับทีมแบบไหน ขอแค่ฝั่งตรงข้ามอย่ามี buff ปีกบนหัวแค่นั้นนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะทำ damage ได้รุนแรงมากๆ แล้วบางรอบเนี่ย มันสามารถเก็บคนเดียวได้ทั้งทีมเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น monster ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับการลง RTA สำหรับเคียวแสง คอนเทนต์สุดท้ายที่ผมจะให้เพื่อนๆดูจะเป็นการลงหอ100ชั้นนะครับ เคียวแสงเนี่ยสามารถลงได้ตั้งแต่ normal hard หรือว่าหอ hell บางชั้นเนี่ยผมก็ยังใช้เคียวแสงในการเล่นอยู่นะครับ หน้าที่หลักของมันก็คือการทำ damage จากการแปะพิษนะครับ แล้วด้วยการที่มันมี skill ที่ตีหลายฮิตเนี่ย ผมจึงใส่ rune stun มาเพราะว่าในบางจังหวะมันจะมีพวกมอนที่หลุดจากการแช่แข็งหรือว่าหลุด provoke ของ Paladin เนี่ย ตัวเคียวแสงมันก็จะสามารถที่จะตีแล้วก็ stun ได้นะครับ เราก็สามารถปล่อย auto ได้เลยนะ ส่วนชั้นที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยจะเป็นชั้น 99 ของหอ hard นะครับ เดี๋ยวผมจะกด speed ภาพเลยนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับชั้น 99 มันใช้ได้ทั้งหอ normal แล้วก็หอ hard เลยนะครับ ในการ auto สำหรับเคียวแสงเนี่ยครับก็คอนเทนต์ของหอก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเคียวแสง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเคียวแสง ถือว่าเป็น monster ที่สารพัดประโยชน์แล้วก็โหดพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดได้สามารถนำไกด์ของผมเนี่ยไปปรับใช้กับ ID เพื่อนๆได้เลยนะครับ เพื่อให้การฟาร์มหรือว่าการลงคอนเทนต์ต่างๆของเพื่อนๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไง ผมรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ